นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โยโหติพยัตโตจะวิสารโห วิสารโท พหุสุตโต ธัมมะทโรจะโหติ ธัมมัสสะโหติอนุธรรมจาริงสตาทิโสวุจติสังฆโสภโน ติณโอกาสบัดนี้จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาประคับประคองฉลองศรัทธา แด่เจ้าภาพโดยมีโยมเจนจิรารักเนอพร้อมทั้งครอบครัวเยอรมัน ลูกเต้าหลานญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ที่ประกอบกันเป็นวันที่เจ็ด สิบหก ในราตรีนี้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เนื่องในงานสวดอัฐิธาตุคุณแม่เสริฐศรีวิศร เพื่อ เป็นการตอบแทนคุณบุญกตัญญูกตเวทิตา ตามสมควรแก่กาลและเวลา เป็นลำดับสืบไป ก็ว่าเรื่อง พระธรรมเทศนานั้นมีส่วนทำให้เสริมเพิ่มเติมปัญญา ดังที่จะปรากฏดังต่อไปนี้ เพื่อชี้แจงแสดงตามองค์ธรรมกถึกหนึ่งกายมีศีลย่อมสุขล้ำ ใจมีธรรมย่อมสุขเลิศ สองอันฤทธานุภาพทุกชนิดที่พิชิตกรรมได้ไม่มีเลย โลกพินาศเพราะขาดเมตตาโลกโสภาเพราะเมตตาคำจุน แข็งกระด้างคือทางแห่งความเสื่อมอ่อนน้อมถ่อมตนคือทางมงคลของชีวิต ถิ่นใดใฝ่ธรรมอำไพถิ่นนั้นสิวิไลแน่นอน เป็นผู้น้อยคอยก้มก้มประนมกร เหนื่อยไปก่อนแล้วค่อยสบายเมื่อปลายมือขยันฟังพูนเพิ่มเติมดวงจิตมันคิดพูนเพิ่มเติมปัญญา ในวาระโอกาสสังฆโสภณกถาในค่ำคืนนี้ เพื่อที่จะให้ได้เข้าใจในพุทธภาษิตที่มาในอังคุตตรนิกาย จักขุกนิบาตพระไตรปิฎก หยิบยกความว่าโยโหติพยัตโตจะวิสารโท เป็นอาทินั้นแปลใจความว่าบุคคลใดเป็นผู้ฉลาดแกล้วกล้าเป็นพหูสูตรเป็นผู้ทรงธรรมทั้งประพฤติธรรม ตามธรรมด้วยบุคคลนั้น เป็นผู้ที่บัณฑิตกล่าวว่าเป็นผู้บำรุงหมู่คณะให้งดงาม ตามในพุทธภาษิตนั้นวิสัชนาว่าบุคลาธิฐานยกบุคคลสมบูรณ์ด้วยธรรมห้าประการคือมีความฉลาดหนึ่งมีความฉลาดสองหนึ่งความฉลาดสองมีความกล้าหาญสามมีเป็นผู้พหูสูตรฟังให้มาก สี่เป็นผู้ทรงธรรม ห้าเป็นผู้ประพฤติ ตามคันลองแห่งพระธรรม ว่าเป็นผู้ทำให้หมู่คณะนั้นงดงามไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่แห่งหนตำบลใด สงฆ์สังฆโสภโนจะทำให้สงฆ์งดงามหมู่งามนั้นตามประเภทความฉลาดรอบรู้เหตุเจริญเรียกว่าอายโกศลอายโกศลคือความฉลาดรอบรู้แห่งความเสื่อมเรียกว่าอปายโกศลความฉลาดรอบรู้ในอัน เหตุแห่งความเสื่อมประกอบแห่งเหตุความเจริญเรียกว่าอุปายโกศลความฉลาดนี้มีอยู่ในบุคคลใดบุคคลนั้นย่อมเข้าใจอันที่จะประกอบกิจให้เกื้อกูลยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้สำเร็จบริบูรณ์ด้วยความสามารถแม้มีภัยที่น่าหวาดกลัวสะพรึงกลัวตั้งอยู่รอบด้านก็ย่อมสามารถที่จะผ่อนปรนหนักเป็นเบาบรรเทาเป็นหายหลีกลี้หนีด้วยด้วยปัญญาเอาตัวรอดเป็นยอดดีเพราะเป็นผู้มีฉลาดความสามารถก็จะประสบผลสำเร็จอาศัยความกล้าหาญที่ประกอบด้วยปัญญานั้นด้วย ความมีปัญญาเป็นเครื่องประกอบ เกิดขึ้นต้องอาศัย ศีล สมาธิเป็นเครื่องประกอบโดยลำดับจึงจะกลายเป็นปัญญาที่ชอบดังที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงประกาศสัจธรรมตามอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญาในทุกสถานการณ์อันคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญา จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยความเป็นผู้ฟังได้ยินมามาก ได้ฟังได้ยินมามาก ได้แก่เป็นผู้พหูสูตรบุคคลผู้เป็นพหูสูตรมักฝักใฝ่ในการศึกษาแสวงหาความรู้อยู่เสมอความรู้ในทางพระพุทธศาสนามีสามลำดับคือสุตตมยปัญญาฟัง ปัญญาเกิดจากการฟังจินตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการพินิจพิจารณา ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนาวิปัสสนาภาวนาในทางพระพุทธศาสนาถือว่าภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาอันสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสรรพสัตว์มนุษย์ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้โดยถาวรสามารถที่จะตัดกิเลสเป็นสมุเฉทประหารได้อย่างเด็ดขาดโดยกระบวนการแห่งวิปัสสนาญาณสามารถเปลี่ยนแปลงจากปุถุชน ปุถุชนเป็นอริยชนจากพระสมมุติสงฆ์เป็นอริยสงฆ์ได้อย่างไรก็ตามปัญญาทั้งสามชนิดนี้ เป็นปัจจัยสำคัญในการหล่อหลอมจิตใจให้ตั้งอยู่ในประพฤติที่ดีงามเป็นเครื่องหมายสำคัญของผู้ทรงธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมจดจำหัวข้อธรรมเป็นหลักให้ได้ประพฤติปฏิบัติในทางธรรมนำหัวข้อธรรมะให้ถูกต้องเป็นเบื้องต้นย่อมอำนวยผลในด้านการศึกษาและการปฏิบัติธรรมและสามารถแนะนำสั่งสอนผู้อื่นให้ประพฤติและปฏิบัติชอบถูกต้องตามหลักธรรมนั้นโดยไม่ผิดพลาดดังนั้นการจดจำหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนานำไปประพฤติและปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสมจึงเป็นวิสัยของนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ดำรงชีวิตในคำลองคลองแห่งธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมชอบ ตามคำลองแห่งธรรมได้แก่ผู้ประพฤติธรรมตามสมควรแห่งธรรมตามฐานะของตนเช่นเป็นผู้เสียสละเพื่อหน้าที่การงานเสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองสังคมโลกและเป็นผู้เผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระศาสนาและเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยลำดับในฐานในระดับสูงการปฏิบัติธรรมได้แก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือการเจริญสติปัฏฐานจะเป็นเหตุให้ลดความเห็นแก่ตัวถึงขั้นบรรลุพระอรหันต์หมดความเห็นแก่ตัวในที่สุดหมดความเห็นแก่ตัวนั้นพระอรหันต์จึงยังบำเพ็ญพระหิตประโยชน์ให้สมบูรณ์ได้ดังองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกอบ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในหมู่สัตว์และทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาตลอด สี่สิบห้า พรรษา เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ยังส่งมอบพระธรรมวินัยเป็นตัวแทนองค์แห่งชาวโลกทุกวันนี้ ดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อเราวิสัชนาแล้วเห็นตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้ ชี้คุณชี้โทษชี้ทุกคนว่ามีความตายอยู่รอบด้าน มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่รอบตัว องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าสัพเพมัจจุปรายนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความตายเป็นที่เบื้องหน้าสัพเพสัตตามริสันติสัตว์ทั้งปวงล้วนจักต้องตายสัพเพมัจจุวะสังยันติสัตว์ทั้งปวงจะเป็นนำไปสู่อำนาจแห่งความตายมรณันตังหิชีวิตัง เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุดนึกถึงความตายเป็นกรรมฐานเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานจึงทำให้สามารถจิตสงบได้สติปรงได้ปลดปล่อยวางได้ดังนี้ดังคำกรอนที่ประมวลมาประพันธ์มา ว่านึกถึงความตายสบายนักมันหักลักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หาย ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ตายเอ้ยตายแน่ หนุ่มสาวเฒ่าแก่ตายแน่ทั้งนั้น ถึงมีหรือล้นหรือจนยากไร้จุดจบพบตายทุกรายเหมือนกันดังที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้พุทธบริษัทท่านผู้ชมทั้งหลายให้หมั่นเจริญมรณานุสติเป็นนิจกำหนดจิตภาวนาว่าอวัตสั่งมะยามริตพังอวัตสั่งมะยามริตพังเราจะต้องตายเป็นแน่ดังกล่าวนี้สมสมัยด้วยเวลาอิมินากตะปุญเยนะขออำนาจแห่งบุญกุศล ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือตั้งแต่สวดตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนที่เจ็ดสิบหกนี้เป็นบุญเป็นกุศลอันใดจงมารวมกันเป็นเดเป็นพลวะปัจจัย เดชเดชะอุทิศกลปนาผลบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่เสริฐศรีวิศรผู้ล่วงลับดับขันไปสถิตณสถานวิบัติใดทราบโดยญาณวิถีอันใดก็ดีด้วยความกตัญญูกตเวทิตานี้ ที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ที่มีสุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อรับแล้วโปรดอนุโมทนาอวยชัยให้พร แก่พระลูกพระหลานเหลนโหลนทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้ชมทั้งหลายให้เจริญในกิจการงานหน้าที่สมความมุ่งมาปรารถนาที่สั่งสมตลอดทั้งบุญกุศล ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาอวยชัยให้สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสมปรารถนาในปรยภพตามคติวิสัย ตามเจตนาปรารภของเจ้าภาพทุกประการแสดงพระธรรมเทศนาสังฆโสภณกถาสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา กุศล ธรรมาอัปยากตาธรรมากตเม ธัมมังกุศลายสมินสมัยเย กามาวจรังกุศลังจิตตังอุปานังโหติโส มนาตสหกตังญาณสัมปโยตังรูปารมนังวาสันตารมนังวารสารมนังวา ตามปารมนังวาธรรมา รมนังวายังยังวาปนารามปตา เมสมเยปันโตโหติอเวเกโปโหติเยวาปนตาสเมสมเยอัญเยปิอติปเตจะสมุปนาอารมปิโน ธรรมาอิเม ธรรมากุศลา ปัญจขันธรูปัง
ขัน
โตเวทนากันโตสัญญากันโตสังขาร กันโตวิญญาณ กันโตตันตกตโมรูปังกันโตยังกินจิรูปังอติตานากตปัจจุปันนาอาจารตังวาใบ ตาวาโอราริกังวาสุขุมา วาหินังวาปเนตังวายังดุเรวาสันติเก วันตเตกาจังอภิสัญโยหิตวะอภิสังกิเปตวาอายะหุนจันติรูปกันโท สังฆโหอสังฆโห สังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆ
ตัง
อสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโกวิปโยโกสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังจาปัญญติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปวงกรปัญญาติกิตตาวตาปวง
กรา นะ
ปุกรปัญญาติสมยวิโมโต อสมยวิโมโตโกมปธรรมโมอโกมปธรรมโมปริหา
นา
ธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาบามโป อนุรังกนาบามโปปุนโตชโนโกตระภูมิปโยปรโตอปโยปรโตภาปากัมมโนอปา
ปา
กัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกบริเอนติโต อะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุกโร บารามบันติสัจจิการตปรมาต
เต
นาทิอามันตายโยสัจจิกาโทปรมาโตตโตโสปุกโร บาราม
ปฏิสัจจิกา
ตปรมาเตนาตินะเหวังวานตาเพ อาจานาหิเนกหังหันจิปงกโร ปรามบันติสันจิกาตปรมาเตนะเตนะวันทะเรวันตามเบโยสันจิกา ปรมาโตตโตโสปุงกโร ปรามบันติสันจิกาตัมปรมาเตนะติเมจา เยเกนจิกุสรันธัมมาสัม
เป
เตกุศลโมลาเยวาปนกุศลโมลาสัมเปเตธัมมังกุศลาเยเกจิกุศลา มาสัพเพเตกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุศลโมเล
เอก
กโมลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อธิปติปัจ
จโย
อนันตรปัจจโยตมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเวนจย จโยอุปเนจยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโยวิปังกปัจจโยอาหารปัจ
จโย
อินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโย สัมปโยนตปัจ
จโย
เวมปโยนตปัจจโย อันติปัจจโยนันติปัจจโย เวงกันตปัจ
จโย
โยอเวงกันตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อาจิรังวัตยังอาโยปัตวิงอติเสสติ จนโตอเปตวิญญาโน นิราตังวะการิงคารัง กรวดน้ำ ยะถาวะอริวะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติเอจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะตุมิจตุ สัพเพปุรินตุสังขปา จันโทปนรโสยตามณิโช ติระโสยตา
สัพพิติโย
วิวันจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเต
ภวันวันตรายโย
สุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒัง
ปจาย
โนยันตารโธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขังภารังตาติเมอักกาติเมยานติเมตตาสักขาจะเมเปตานังทาคินังกาจาโบเปกันตมโนสรังในรุนังวาโสโกวายาวะยามปรินเตวนา นตังเปตานามาทายเอวังเต ติยานตโย ยัญญโก ทังกินาตินาสังฆามิสุปฏิติตาเทียงกราตังอิตายาสถานาโสอุปกรรม
ปฏิโส ยา
ติธรรมโมจะอายังนิทานติโตเปตานปุจาจักตาวุราราภรัน
จะภิก
คุณมโนมบันเตนางโนมเม อิปญญาปัสสุตังอนามปการเตชยสินตินทนังราปังโตติปกยัง
สุขัง
พลังติริอายุจวันโนจะโพคังโวติจะยัสสวาสัตวา
สาจะอา
โยจะเจียวสินเตียมภวันตุเตมภวตุสามพมังคารังรัง
ขัน
ตุสามพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสามพมัง
คาลัง
ราคันตุสัมปเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมัง
คารังลา
กันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่
เจ็บตายด้วย
กันทั้งหมดทั้งสิ้นเราเทียนบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกันเวลา
จงเป็นสุข
เป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย พยามปัจจาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนถึงกันและกันเลยอโรคาจงเป็น
สุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยอานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความ
เบียดเบียน
ทุกข์กันและกันเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุข
ใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นจาราพุชาที่เกิดเป็นอันตชาที่เกิดเป็นสังเสตชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับส่วนกุศลผลบุญในทวนตัวทุตัวสัตว์เตือนนิทางโน
ญาตินังโหตุสุขิ
ตาโหนตุยาตโย เดชะบุญคา ทานทินภาวนาทั้งสามประการทุกอย่างธรรมา
ฟ้าดินเป็นพยาน
กาบ ติทานุเทียนแปดผลบิดรมารดาบุญาตายายครูปัชฌาบุพการีจนญาติมิตรเพื่อน
บ้าน
ลูกหลานทุกคนจงได้รับผลกุศลทั่วหน้าเจ้ากรรมนายเวร
ก่อกรรมทำ
เข็นย่องเวรกันมาโปรดจงร่ำรู้อนุโมทนา ชาติชาตินาอย่าจองเวรการสัพเพสัตตาสัตว์โลกเกิดมา
แตกต่างสายพันธุ์
รักสุขเกลียดตัวเหมือนกันดังนั้นจงเห็นใจกันอกเขาอกเราอินพรหมยมยา ที่ป่าอาลักเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าตาโมทนาบุญเราสุขสันต์นาวจงทั่วกันเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ